สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการทำนายไพ่นะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ แม่หมอเอขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง แม่หมอมีกำลังใจมากๆเลยในการที่จะทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันค่ะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะคะ คือการดูดวงโดยรวม มีพลังงานของใครหลายคนมากๆเลยที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ผลการทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆดูเก็บรับแต่พลังงานบวกๆ เรื่องราวที่ดีกลับไปนะ อย่าอิน อย่าซีเรียส อย่าเอาไปทะเลาะกัน อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ วันนี้หัวข้อ Pick a Card ของเรานะคะ เอจะมาดูดวงในหัวข้อเรื่อง คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขา โดยที่มี 3 สัญลักษณ์นะคะ ให้เลือกแทนกองไพ่นะคะ สัญลักษณ์ที่ 1 ผีเสื้อสีชมพู สัญลักษณ์ที่ 2 นะคะ ผีเสื้อสีฟ้า และสัญลักษณ์ที่ 3 นะคะ ผีเสื้อสีเหลือง ให้เพื่อนๆนะคะ หลับตาทำสมาธิทำจิตให้นิ่ง นึกถึงหน้าคนที่คุณถามถึงนะ คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขา เอจะให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ลืมตาขึ้นมานะคะ ผีเสื้อกองไหนที่มีสีสะดุดตาสะดุดใจเป็นอันดับแรกให้เลือกสีนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกผีเสื้อสีชมพูนะคะ หรือไพ่กองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Pick a Card นะคะ วันนี้หัวข้อคุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขานะคะ แม่หมอได้สับไพ่และเลือกไพ่ไว้แล้วนะคะ เป็นชุดของ The Right Seer Tarot 10 ใบนะคะ แล้วก็ Romantic Angel Oracle นะคะ 5 ใบนะคะ เป็น 15 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ สำหรับไพ่ 15 ใบนะคะ ที่ไพ่กองที่ 1 นะคะ ผีเสื้อสีชมพูนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles Four of Pentacles The Fool The Wheel Four of Wands Two of Cups Six of Pentacles Knight of Swords Ten of Pentacles Page of Pentacles Let your friend help you Let go of control issue This could be the one Heart to heart conversation Worth waiting for สำหรับหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขา แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ ตอนนี้เหมือนคนรู้จัก กันธรรมดานะ เหมือนกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ หรือว่าคนที่คุ้นเคยอยู่ในชีวิตกันและกันอยู่แล้วนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะ ความรู้สึกที่ดีเนี้ยมันดีมากด้วย ดีมากจนเขารู้สึกว่า อยากจะมั่นคงมากกว่านี้ แต่ก็ได้ตอนนี้เขาได้แต่เก็บเอาไว้ เก็บความรู้สึกที่ว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าเพื่อนนะ เก็บไว้ในใจก่อนยังไม่กล้าได้แต่ทำเป็นหยอกล้อแซวเล่นคุยกับคุณสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะคะ ตามภาษาคนรู้จักตามภาษาเพื่อนเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าเขาในคิดลึกๆในใจนะว่า The Wheel นะอยากให้โชคชะตามันเปลี่ยนแปลงจังเลย อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นมากกว่าเพื่อนน่ะ อยากจะก้าวหน้า อยากจะมั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ อยากจะให้เกิดโชคชะตาที่ทำให้รู้สึกว่าคุณจะรู้ไหมนะว่าเขาอยากมั่นคงกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้คุณรู้ใจเขาสักทีนะว่าเขาอ่ะอยากเป็นแฟนคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รัก เป็นคนรัก ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าเขาอ่ะคือเขารักคุณนะ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่คนรู้จักหรือว่าเพื่อนอีกต่อไปแล้ว Six of Pentacles นะ คุณสองคนมีความสมดุลกันมาก มีความเข้ากันได้กันมากๆ เขามีความสุขทุกครั้งเลยนะ ที่ได้พูดคุยได้อยู่ใกล้คุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่า คือคุณพิเศษกว่าเพื่อนทั่วไปอ่ะ เขาจะอยู่หยุดต่อไปไม่ได้แล้วนะ Knight of Pentacles นะ ขอวิ่งชนสักตั้งแล้วกัน ขอจีบคุณสักทีแล้วกันนะ เอาก็เอา เป็นยังไงก็เป็นกันนะ เขาจะรุดหน้าความสัมพันธ์แล้วนะ เพราะตอนนี้คุณมีค่าแค่ไหน Ten of Pentacles นะ คุณมีค่ามากมายเหลือเกินนะคะ Ten of Pentacles คือ 10 เหรียญ คือสูงที่สุดเลยนะ แล้วเหรียญมีค่าไหมอ่ะ ก็เขาก็ให้คุณเต็ม 10 เลยนะ คุณมีค่าสำหรับความคิดความรู้สึกของเขามากๆเลย เขาหวงแหนคุณนะ อยากจะกอดเก็บเหรียญนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วนะ ไม่อยากให้ใครมาเชยชม ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณแล้ว ความรู้สึกที่เป็นเพื่อนอ่ะ มันเกินขอบเขตที่เขาจะควบคุมมันได้แล้วนะ Let your friend help you ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องมีเพื่อนหรือพ่อสื่อแม่ชักหรือเพื่อนในกลุ่มใครที่ทำงานหรือใครก็ตามที่อาจจะเป็นเพื่อนสนิทของเขาหรือเพื่อนสนิทของคุณก็ได้นะ ต้องช่วยเหลือกันหน่อยละ ต้องเปิดเกมให้หน่อยละ ต้องเปิดประเด็นให้หน่อยละ เขา ยังไม่กล้าพอนะ เขาจะต้องการตัวช่วยนะในความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Let's go of control issue เขาก็ได้แต่คิดว่า ปล่อยมันไปตามหัวใจตามสถานการณ์ที่เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกันนะ เพราะว่า this could be the one ยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่งในใจเขาอะสิ่งที่เขาแสดงออกมา ยังไงคุณก็เป็น number one อะเป็นที่หนึ่งอะคุณต้องรับรู้ได้สิว่าเขาอะจริงจังจริงใจแค่ไหนนะ heart to heart conversation จริงๆแล้วใจคุณน่ะสื่อถึงกันนะ คุณก็รู้ว่าเขาชอบคุณ คุณก็รู้ว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อน เขาเห็นค่าคุณมากกว่าคนรู้จักทั่วไปนะ Worth waiting for มันคุ้มค่านะที่จะรอคอยใช้เวลาในการศึกษาและค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ จนมันกลายเป็น Two of Cups และ 10 เหรียญนะคะ ยังไงก็แม่หมอขอให้คนที่เลือกผีเสื้อสีชมพูนะคะ มีความโชคดีในความรักกับคนที่คุณถามถึงคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆเลยนะ จนอยากจะมอบความรักมอบทั้งหัวใจให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เพื่อจะได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกผีเสื้อสีฟ้านะคะ หรือไพ่ชุดที่2นะคะ แม่หมอได้ทำการสับไพ่และเลือกไพ่ไว้หมดแล้วนะคะ วันนี้ไพ่ที่เราจะดูกันนะคะ มาจาก Wheel of the Year Tarot นะคะ 10 ใบ แล้วก็ Romantic Angel Oracle 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทั้งหมดมีอะไรบ้างค่ะ ไพ่ 15 ใบนะคะสำหรับกลุ่มที่เลือกผีเสื้อสีฟ้านะคะ คุณได้ไพ่ The Magician Ace of Wands Six of Pentacles Five of Chalice Seven of Chalice Nine of Chalice The World Knight of Chalice The Empress The Devil Pay attention to the red flag Free yourself Retreat Calling in your soulmate Flirt คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยค่ะ คนที่คุณถามถึงนะคะ แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตนะ และอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีเซนส์ที่ดีนะ คนคนนี้ หรือว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็น คนรักของคุณความรักในเพศสภาพเดียวกันก็ได้นะ ชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้ค่ะ เขาคนนี้มีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างมั่นคงจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ในกรณีนี้นะ บางคนอาจจะเคยคบหาและเลิกลากันไปแล้วครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้งนะ แต่การกลับมาพบเจอกันใหม่ คบกันใหม่ในครั้งนี้ เขาอยากทำให้มันมีความมั่นคงจริงๆ และเขาไม่อยากเลิกรากับคุณ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไป เรื่อยๆ โดยที่มีความมั่นคงขึ้นทุกๆวันนะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยได้รู้แล้วว่าคุณเป็น The World ของเขานะ คุณมีค่ามากนะสำหรับชีวิตเขา คุณคือความสุข คุณคือความหวัง คุณคือความหวัง คุณคือสิ่งที่เขาว่าอยากจะมอบความรักให้นะ อยากจะมุ่งหน้ามามอบความรักถือถ้วยแห่งความรักให้กับคุณนะ เพราะคุณนะเป็น The Empress นะ เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมในความคิดของเขามากๆเลยนะ คุณทั้งทำงานเก่ง สวยนะ สถานภาพทางการเงินก็ดี คือคุณ perfect ไปทุกๆอย่างเลย เขามองว่าคุณเป็นเจ้าหญิงของเขานะ เป็น The Empress หนึ่งเดียวในดวงใจนะ คุณมีเสน่ห์ต่อเขามากๆเลยนะ คุณมีพันธนาการต่อเขาทั้งร่างกายและจิตใจนะ ไม่สามารถที่จะปล่อยคุณนะคะ ไปให้ใครได้อีกแล้วนะ มีแต่ความเสน่หารุ่มร้อนนะ มีแต่ความรัก ความเสน่หา มีคุณค่าในทุกๆอย่างเลยนะคะ เขาอยากจะเป็นพันธนาการที่ไม่สามารถปลดปล่อยไปจากคุณได้เลยนะคะ Pay attention to the red flag ให้คุณเชื่อความรู้สึกตัวเอง สัญชาตญาณของตัวเองเถอะว่าความรู้สึกที่เขามอบให้อ่ะคุณไม่ได้คิดไปเอง มันเป็นจริงอย่างนั้นนะ คุณมีค่า คุณได้รับความรักอย่างที่คุณสมควรจะได้รับนะ ความรู้สึกคุณบอกอย่างนั้น โปรดจงเชื่อ Free yourself ใช้ชีวิตของคุณไปนะ ปล่อยความคิดความเครียดกังวลทุกอย่างให้เป็นอิสระในความรักครั้งนี้นะคะ Retreat คุณอาจจะได้มีการแต่งงานกันได้ในอนาคตนะ คือคนคนนี้เขารักคุณหวงแหนคุณนะคะ อยากให้มีแต่เราสองคนนะในโลกใบนี้ไม่อยาก หนีความสับสนวุ่นวายในสังคม การติดต่อสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับคนมากมาย คือเขาอยากจะอยู่กับคุณแค่สองคนเลยอะนะ คนคนนี้เขามีความรัก เขาเห็นคุณค่าของคุณ เขาอยากจะหวงแหนคุณไว้นะคะ ให้มีกันและกันสองคนในโลก ของเขาอะนะคะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าแต่งงานเนี่ยก็คือจะพาคุณไปที่นู่นที่นี่ที่เราอยากไปกันสองคนนะที่รัก เราจะไม่วุ่นวายกับสังคมกับโลกนี้อีกแล้วนะ เรารู้สึกว่าเราอยู่กับสองคนเราก็มีความสุขแล้วนะ เพราะคุณนะ calling your soulmate คุณเป็นเนื้อคู่กันนะเนื้อคู่กันมาหลายภพหลายชาติ เป็นคำอธิษฐานจิตกันมานะว่ากี่ชาติก็ขอให้ได้พบเจอ ขอให้เกิดมาเป็นคู่กันอีกนะ คุณถึงมีพลังพิเศษและแรงดึงดูดต่างจากคนอื่นๆที่คุณเคยพบเจอมานะ คุณจะมีแรงที่รู้สึกว่าเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่เคยพบเจอกันในชาตินี้เลย ทำไมถึงได้รู้จักกันเป็นอย่างดี รู้สึกคุ้นเคยเขาเป็นอย่างมากอย่างอธิบายไม่ถูกนะคะ คุณจะได้มีเวลาได้เฟลิร์ตกัน อาจจะได้เดินทางนะ หรือว่า มีเวลาได้ <coughs> อ้อน ได้งุงี้กันนะ สถานการณ์ที่น่ารักนะคะ ได้หยอกกัน ได้มีความสุขนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ คุณมีค่าแค่ไหนนะคะ คุณมีค่าสำหรับเขามากๆนะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอ่ะ เป็นคุณค่าที่เขาอยากจะเดินทางไปด้วยตลอดชีวิต อยากให้คุณเคียงข้างเป็นเนื้อคู่เขาไปจนตราบจนวันสุดท้ายของลมหายใจนะ สำหรับการทำนายไพ่ชุดที่2นะคะ ผีเสื้อสีฟ้าแม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอกำลังใจโดยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกผีเสื้อสีเหลืองนะคะ หรือไพ่กองที่ 3 นะคะ แม่หมอได้สับไพ่และเลือกไพ่มาแล้วนะคะ เป็นชุดAngel Tarot 10 ใบนะคะ แล้วก็ Romantic Angel Oracle นะคะ 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกผีเสื้อสีเหลืองนะคะ หรือไพ่กองที่ 3 นะคะ ไพ่ 15 ใบค่ะ คุณได้ไพ่ Page of Wands Ten of Swords Five of Swords Knight of Pentacles Eight of Pentacles Four of Swords Knight of Wands Page of Cups The Sun Queen of Swords True Love Retreat Codependency Give your relation a chance Heart to Heart Conversation ตามหัวข้อวันนี้นะคะ คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขานะคะ ตามที่แม่หมอเห็นไพ่นะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวจริงจังอะหรือบางครั้งก็ค่อนข้างดุ ตัดสินใจอะไรแล้วอะก็คือเด็ดขาดเลยในคำพูดของตัวเองนะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความ วางตัวในเชิงที่แบบว่า มีแต่คนกลัวเกรงขามอะแล้วการตัดสินใจของคุณทุกอย่างอะพูดแล้วไม่คืนคำนะ คืออันนี้แม่หมอกำลังมองว่าคุณถามถึงคนที่คุณตัดจบเลิกลาไปแล้ว หรือว่าได้มีการทะเลาะกันหรือพูดจาอะไรให้เขารู้สึกเสียใจแล้วก็เดินหันหลังเจ็บปวดไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขามีความคิดอยู่นะว่าเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมาอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเงียบเหงาเศร้าซึมเศร้าสร้อยเครียดคิดมากวิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่างเลยว่าจะเอายังไงดีจะเดินหน้าต่อไปหรือว่ายอมหายไปจากชีวิตคุณจบสิ้นแค่นี้ดีนะแม่หมอไม่รู้ว่าคุณเกิดเรื่องราวอะไรก่อนหน้านี้ที่ทำให้ต้องทะเลาะกันและทำให้เขาเจ็บปวดขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเขาอะ ยังมีความพยายามอยู่เสมอเลยว่ายังอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณยังรอคอยจังหวะโอกาสและเวลานะยังอยากกลับเข้ามาทำให้ทุกอย่างมั่นคงสานต่อต่อไปนะคะแล้วเขาก็จะตัดสินใจเดินหน้าแหละจะสู้อีกครั้งนะดุก็ดุขอโอกาสมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขารักคุณเต็มหัวใจไปแล้วอ่ะเขารู้แล้วว่าคุณคือความรักนะ Page of Cups จะถือถ้วยถือความรักที่ดีมาให้คุณนะ The Sun เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆแล้วนะ ในอดีตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะอาจจะรู้ตัวช้าไปหรืออะไรก็ตามแต่เขารู้แล้วว่าคุณมีค่ามากที่สุดในชีวิตของเขาตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะถ้าเขาขาดคุณเขาอยากขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่เขาจะตัดสินใจติดต่อสื่อสารเดินหน้ามาง้อมาขอโทษนะมาขอเป็นความรักในชีวิตของผู้หญิงเก่งผู้หญิงดุอีกครั้งหนึ่งนะคะ True Love ให้คุณเชื่อเลยว่าความรักครั้งนี้นะมันเป็นความรักแท้นะ Retreat คุณอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกับเขาหรือว่า ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันสองคนที่หลบหลีกจากปัญหาความวุ่นวายความสับสนในสังคมนะคะไปอยู่กันสองคนมีโอกาสได้หวานชื่นโรแมนติกนะคะ Codependency นะชีวิตเขาต้องพึ่งพาอาศัยกันกับคุณนะคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดหรอกต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะตลอดชีวิตเนี้ยมันต้องมีเรื่องราวที่ต้องผูกกันอยู่ Give your relation a chance คุณจงให้โอกาสกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเถิดนะเอา Romantic Angel บอกนะว่าคุณน่ะทำให้เขาเจ็บปวดแล้วอะแต่เขาก็รู้สึกรักคุณอยากจะขอโทษนะคุณมีค่าที่สุดนะคุณให้โอกาสเขาไปเถิดนะ Heart to heart conversation นะใจของคุณมันสื่อถึงกันได้อยู่แล้วนี่ใจคุณถามตัวเองสิคุณก็รักเขาไม่ใช่หรอคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสไม่ใช่หรอลดความอีโก้ลดความมีมาดมีฟอร์มลงนะให้ใจต่อใจสื่อถึงกันนะใจคุณก็รับรู้กันอยู่แล้วว่าคุณรักกันนะ ยังไงก็ขอให้ผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่มีค่าที่มากที่สุดในสายตาเขาคนนี้ให้โอกาสใจอ่อนยอมให้เขาเป็นความรักให้เขามอบความรักให้อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงแม่หมอใจช่วยนะคะขอให้คุณมีความสุขในเรื่องความรักโชคดีในเรื่องความรักนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันนะคะเพื่อให้แม่หมอลงคลิปในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ